สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา เพาะเดฟกันนะครับ เป็นต้นเดฟใหญ่เดฟเล็กเดฟเงินเดฟทองนะครับ จะเห็นใบ ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับนี่ อันนี้จะเป็นใบเล็กนะครับ ส่วนอีกเดฟอันหนึ่งก็จะเป็น ใบสีเขียว เขียวกับ สีคล้ายๆกันแต่ว่าความเขียวมันต่างกันนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ชนิด แรก ชนิดที่สอง เพาะง่ายๆครับ เราจะใช้ อะไรครับ มะพร้าวสับ แช่น้ำไว้แล้วนะครับแล้วก็ ใช้ปุ๋ย ฮอร์โมน นมสด ฉีดครับก็ไม่มีอะไรมากครับยัดตัดยัดตัดยัดเสียบเสียบเสียบ รดน้ำแค่นั้นเองนะครับเป็นอันว่าเสร็จวิธีการ ปลูกเดฟง่ายๆครับขยายพันธุ์ง่ายๆ โดยขยายพันธุ์ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ สับไว้แล้ว เป็นชิ้นเล็กๆไซส์ประมาณสัก 3-4 นิ้ว 3-4 นิ้ว 5 นิ้วแล้วแต่นะครับความยาวมีเยอะ ทำยาวก็ได้มีน้อยก็สับให้มันสั้นๆเพื่อที่ได้ ปริมาณเยอะๆแล้วก็ทำได้หลายกระถางปลูกง่ายๆครับ ให้ กากมะพร้าวหรือมะพร้าวสับให้มันชื้นแล้วก็เอานี้เสียบเข้าไป ได้น้ำได้ปุ๋ยบ้างนิดหน่อย ก็จะเจริญเติบโตได้ดีดูนะครับ ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ กลบเข้าไปกดแน่นๆ ง่ายมาก เต็บ เดฟต้นพันธุ์นะครับ เรียบร้อยแล้ว ห้ากระถาง ตามนี้เลยครับ พี่น้องเบิ่งเด้อเนี่ย ปลูกง่ายๆ เดฟครับ เดฟ ตัดเสียบกากมะพร้าวแช่น้ำ กากมะพร้าวแช่น้ำครับ เดฟ ปลูกง่ายๆ พี่น้อง ขายได้ ปลูกขายได้ ทางนี้ก็ปลูกขายได้ครับ ใส่กระถางน้อยๆ นิ้ว 2 นิ้ว 2 นิ้ว ครับ ใส่ลวดขึ้นไป แยกออกมาจากต้นแม่ แล้วก็มาปลูก เฮ็ดง่ายๆ ครับ ฉีดน้ำ เบิ่ง ดูแลแหน่จักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันก็โต ครับ ตามนี้เลยนะครับ ปลูกเดฟง่ายๆ ใครก็ทำได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และขอบคุณครับที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ